วันนี้ได้มา ร่วมพิธีมอบเกียรติบัตรขององค์กรคุณธรรมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ ในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็รู้สึก ภูมิใจในสิ่งที่ได้ รับวันนี้ คุณธรรมก็คือความดีงามหรือความถูกต้องนะครับซึ่ง เฉพาะองค์กรของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง สิ่งที่ เราได้ขับเคลื่อนมาโดยตลอดก็คือ ตัวปรัชญาองค์กรเราก็คือเรื่องความโปร่งใสความสุจริตและความเที่ยงธรรม ความโปร่งใสก็คือ เราให้ประชาชนสามารถ ตรวจสอบได้ ความสุจริตก็คือการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งน่าจะเป็นคุณธรรมหนึ่ง ในเป็นหลักคุณธรรมนะครับคือความดีงามความและสุดท้ายก็คือความเที่ยงธรรมก็คือความถูกต้อง ทั้งสามเรื่องเนี่ยนะครับสำคัญกับองค์กรเราเป็นอย่างยิ่งเพราะ คนเป็น ทำหน้าที่กรรมการนะครับต้องการ ความน่าเชื่อถือความน่าเชื่อถือเนี่ยเกิดจาก คุณธรรมทั้งสามประการก็คือความโปร่งใสความสุจริตและความเที่ยงธรรมเราได้นำ ไปปฏิบัติโดยทำมีกิจกรรมหรือโครงการต่างๆให้สอดรับกับ ปรัชญาหรือตรรกะในการทำงานของเราก็คือเรื่องความสุจริตโปร่งใสเที่ยงธรรมในการทำงานมีโครงการที่นำไปใช้เฉพาะเรื่องก็มีหรือแทรกเข้าไปใน แต่ละกิจกรรม ในกิจกรรมต่างๆ จนเราได้ พัฒนามา มาโดยตลอดให้เป็นลักษณะหรือเป็นอัตลักษณ์ของเราทั้งสามเรื่องนะครับ มาถึงวันนี้เราก็คงจะต้องรักษาสิ่งที่เรา ได้ทำมาอยู่ตลอดเพื่อให้ เราเป็นองค์กรที่ ได้รับความน่าเชื่อถือ ซึ่ง ในที่ผ่านมาในการทำงานก็ ไม่ได้ได้รับความร่วมมือจากทางพนักงานทุกคนที่ได้ร่วมกิจกรรมกับสำนักงานนะครับก็ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเป็นไปด้วยดีครับผมฮะ